สวัสดีครับพี่น้อง มาแล้วพ่อใหญ่แจ๊คเหมือนเดิมครับ มื้อนี้สิพาไปเบิ่งหน้าบ้านพ่อใหญ่แจ๊ค ซุมื้อเบิ่งแต่หลังบ้านกับข้างบ้าน เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเบิ่งหน้าบ้านครับ นี่หน้าบ้านพ่อใหญ่แจ๊คนี่ มีขายปิ้งไก่นำ อย่างดีนี่ ขายดีขนาด เป็นได ขายดีคักบ่มื้อนี้
โอ้ มื้อนี้เหลือส่ำนี้ครับพ่อ
ใกล้สิเบิดแล้วว่าซั่น ป๊าด ขายดีคัก ปิ้งหอมๆ นี่
โครงไก่ก็ 40 ไม้ก็เบิดแล้วครับ
โอ้ ขายดีคัก พุ้น บ่เห็นหน้าเพิ่นดอก หนุ่มรูปหล่อกับสาวสวย เพิ่นมาขายประจำอยู่หน้าบ้านพ่อใหญ่แจ๊คนี่ล่ะ
มาแวะได้ค่ะ
ปิ้ง แซ่บๆ ผู้ใดผ่านมาทางบ้านพ่อใหญ่แจ๊คมาแวะซื้อเด้อนี่ แซ่บเป็นพิเศษว่าซั่น ผู้ซื้อไปแล้วต้องกลับมาซื้ออีก <laughs> ขายดีคัก ขายดีคัก แต่มาลองซิมเบิ่งจักอันก็ดู
ครับ
ช่องทาง
<laughs> ซิมเบิ่งก่อน นี่จักไม้เบิ่งก่อน อันนี้หมูครับ นี่หมู ซิมเบิ่งก่อน
อร่อยมาก
เยี่ยม จริงๆ เขาหมักได้อร่อยมากนะครับ เชิญเลยครับ หน้าบ้านพ่อใหญ่แจ๊ค แซ่บๆ ครับ ปิ้งไก่
หนังไก่